สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวจะพามาแก๋งอ่อมไก่เนาะ แก๋งอ่อมไก่ มีเนื้อไก่ มีโครงไก่ แก๋งอ่อมแต๊ๆ เลยนะเจ้าเนี่ย แก๋งกะมอดมันเนาะ มาเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อหั้นแล้วเนาะ ขอเอาน้ำมันใส่หน้อยก่อนเจ้า น้อยละ 2 จ๊อนโต๊ะอะ คั่วไก่เนาะ ป้าดาวเอาพริก เนี่ย น้ำพริกแก๋งเนี่ย เอาแตวน้ำเจ้า เพราะว่าอันน้ำพริกแก๋งมันจะแห้งเนาะ วันนี้แก๋งอ่อมไก่เจ้า แก๋งอ่อมกระดูกไก่ เทเลย โอ้ หนักเหมือนกั๋นนะเนี่ย มันหนักเจ้า อันนี้เป๋นหม้อไส้น้อยนะเนี่ย หม้อขาวแก่นน้อยเจ้าเนี่ย ใบน้อย แก๋งโครงไก่ปี้น้อง <coughs> แก๋งอ่อมไก่อีกแล้วเนาะ ป้าดาวชอบอันกิ๋นโครงมันเจ้า ถึงมันจะมีเนื้อน้อยๆ แต่มันอร่อย โครงไก่อะ เอาโครงมันพ่อง เอาจิ๊นอกมันพ่อง เอี้ยกะ ญี่ปุ่นเข้าหน้าฮ้อนละ เอาน้ำเข้าใส่เลยเจ้า ใส่เยอะๆ เลย ต้มเอาจ๋นกระดูกมันเปื่อยๆ เนาะ มันจะได้กิ๋นง่ายเจ้า ต้มเอาจ๋นโครงมันเนี่ยเจ้า เปื่อยๆ เลย เวลาเฮากิ๋น เฮาใส่กิ๋น มันจะได้กิ๋นง่าย บ่ต้องไปรีบเจ้า เวลาป้าดาวทำกับข้าวนี่ ป้าดาวจะทำก่อนเวลา 2 ชั่วโมง บ่ใจ้ว่ารีบทำรีบกิ๋น บ่ใจ้เจ้า เจ้า เวลาจะทำกับข้าว ป้าดาวจะทำไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง หื้อมันเสร็จเรียบร้อย แก๋งอ่อมไก่ปี้น้อง แก๋งเมินแล้วนะนี่ นั่นน่ะ หิมชั่วโมงเลย จะแก๋งเอาจ๋นโครงมันเปื่อยอะเจ้า แบบคล้ายๆ ว่าเวลาเฮาเอาไปกิ๋น เฮากิ๋นเข้าไปแล้วก็เป๋นเนื้อติดโครงมันนี่ มันจะร่อนง่าย เวลาเฮาแก๋งแบบนี้แล้ว ถ้าวันไหนเฮาอยากจะกิ๋น เฮาก็เอาออกมาจากตู้เย็นเจ้า บ่ใจ้ว่ากิ๋นมื้อเดียวมันจะหมดแล้วเนี่ย ถ้ามันเย็นแล้วก็ตักเข้าใส่เป๋นถุงเป๋นถุงใส่ตู้เย็นไว้ เวลามื้อไหนเฮาอยากจะกิ๋นแบบเอากับข้าวกะ หรือว่าจะลวกเส้นขนมเส้นแห้งใส่กะ ลวกใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวกะ อี้กะ หรือว่าเฮาจะเอาแก๋งอ่อมเนี่ย แก๋งอ่อมไก่เนี่ยมาแก๋งใส่ผักกาด โอ้ นั่นซ้ำลำเจ้า มันดัดแป๋งได้หลายอย่าง แต่เฮาแก๋งกะหม้อนมันไว้ มันง่ายเจ้า มาแก๋งเอาเตื้อคาบเตื้อคาบ แก๋งไก่เพียงบ่กี่ตี๋น เปลืองแก๊สเนาะ ไม่มีใผทำแบบนั้นเจ้า ถ้าเป๋นผัดเป๋นจ่าวเนาะ ก็ว่าไปอย่างเนาะ ใส่เนื้อน้อยๆ นะ ไปเดินไปเซาะถ่ายวิวตังใดดีน้อ ทางเอกิยังบ่ได้ไปเตื้อเนาะ ทางทาวเวอร์ปู้นนะเจ้า ทาวเวอร์ประจ๋ำเมือง ตี้สูงๆ ตี้ไฟงามๆ เนี่ย เมินแล้วเนาะ บ่ได้ไปถ่ายเอาลงเนาะ ตี้ไปวันนั้นมันอภันตีเจ้า ใก้บ้านนี่ หลังบ้านนี่ เดินไป 5 นาทียังกั๋นเนี่ย แต่ทาวเวอร์มันไก๋เจ้า นั่งแท็กซี่ไป 2 มิเตอร์ก่อน แต่ป้าดาวคงบ่นั่งหรอก เปลืองก้ารถ คงจะใจ๊เวลาเดินเอาอะ วันไหนบ่ฮู้นี่จะไปเนาะ เริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วนะ ถ้าฮ้อนแต๊ๆ ก็ออกไปถ่ายไปจะได้นะ เดี๋ยวเป๋นลมเป๋นแล้ง น้ำหื้อจะแห้งนี่ หม้อแก๋งนี่นะ เติมน้ำหม้อแก๋งเรียบร้อยแล้วเจ้า โอ้ น้ำแห้ง ป้าดาวกะจะเอาใส่เส้นตวยนะกะ ถ้าใส่เส้นน้ำแห้งบ่ได้นะ โอ้ น้ำมันหวานหวาน ยังบ่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะ แก๋งโครงไก่เนาะ ใจ๊เนื้ออกนึ่งอกเจ้า อกป๋ายหน้อยค่ะ โครงไก่สองโครง เวลาทำของตี้แข็งๆ นะเจ้า เวลาเฮาแก๋งนี่นะ ทำกับข้าว รอลูกรอผัวก็ดี มันต้องทำก่อนเวลาเจ้า บ่ใจ้ว่ามาหื้อลูกหื้อผัวมานั่งรอกิ๋นข้าว ป้าดาวนี่จะทำรอไว้เลย ลูกผัวกลับเข้าบ้านมาเขาได้กิ๋นทันทีเลย จะบ่หื้อมานั่งรอเด็ดขาด ยกเว้นมื้อเมื่อเจ๊า ตี้ตื่นนอนมานั่นนะ อันนั้นทุกบ้านเนาะ มันต้องนั่งรออยู่แล้วเนาะ มื้อกลางวัน มื้อมะแลงนี่จะบ่หื้อรอเด็ดขาดเลย กำเดียวก็จะเอาผักเข้าใส่เนาะ มีใบบ่าขูด มีต้นหอม มีผักจีฝรั่งเจ้า หอมป้อมเป้อเนาะ ผักจีฝรั่ง เก็บเอาหลังบ้านนี่หมดเจ้า ใบบ่าขูดสด ผักจีฝรั่งสด ต้นหอมสด หลังบ้านนี่เจ้า ก็ป้าดาวมันมีสวนจั๊นหกเนี่ย หลังบ้านเนี่ย เอาผงชูรสใส่หน้อยนึ่ง พอละเจ้า โอ้ มันหวานหวาน ความจริงบ่ใส่ก็ได้ผงชูรสนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งอ่อมไก่เนาะ แก๋งโครงไก่ก็ โครงไก่กับอันอกไก่เนาะ เอาหอมป้อมเป้อใส่แหมหน้อยนึ่งเจ้า หอมป้อมเป้อกับต้นหอมเนาะ ใบบ่าขูด เก็บเอาหลังบ้านนี่เจ้า ทำกั๋นดูเจ้า แก๋งโครงไก่เนาะ เวลาเฮาบ่ชอบกิ๋นเนื้อมันเยอะๆ เฮาก็ใส่อกไก่เพียงอกเดียว หรือว่าสองอก แล้วแต่จ๋ำนวนคนในบ้านเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ